เอาแล้ว โดนแมวตกอีกแล้วครับ ท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
น่าจะนะ
<laughs> เออ น่ารักเลยอู้ปู้เลย อะไร หิวเหรอ
เดี๋ยวให้พี่โมไปซื้อ
น่าจะเป็นแมววัด
โอ้ดูดิ
ใช่ไหมอยู่วัดแก้วอ่ะ เออ แล้วให้พี่แตงโมไปซื้อตับมาให้แล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เออ เรามันมีอะไรวะทำไมนะไปไหนเจอแต่แมว <laughs> เออ แตงโมมีเซนส์กับแมวด้วยนะ เอ้ยท้องแน่เลย นะ
อืม
ท้องแน่เลยท้องมันใหญ่ท้องเหรอ
ก็อยู่ๆมาถึงก็มาคอเคลียร์เลย เร็ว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 
โมได้ยังลูกเร็ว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 ลูกเร็ว ให้กินเลยให้กินเลย
แบ่ง
โอ้ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
มาลูกปะนี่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 อยู่นี่
เหมียวอัน นี้มาแล้วมาแล้วแล้ว นี่เรา
นี่นี่นี่ลูก
ให้เราเป็นคนป้อนกันแหละอ๋อไม่ต้องดึงหรอกลูก ไม่ต้องวางกับพื้นหรอกให้มันกินเลยให้มันกินกับไม้อ่ะเออมันจะได้ไม่สกปรก
เอาวางกับพื้น
ถือไม้ไว้ให้มันงับ เออถือไว้จับ เออ หิวจริงเนื้อมาคอเคลียร์ น่ารักจริง
หนูมันไม่สุกนะลูก
ไม่เป็นไรมันชอบกินงั้นแหละ เดี๋ยวได้อ้วน อุปุเลย
ถ้ามันกินสองไม้เลย มันท้องอยู่ด้วยนะน่ะ
โอ้โห แก ไปไหนก็มีแมวมาคอเคลียร์นะโมเนาะ แตงโมก็มีอะไรไม่รู้กับแมวอ่ะ แมวเจอไม่ได้เลย เอออร่อยใช่ไหม
ก็มันจะดึง
ลูดลูดลูดออกเออ
รู้เออเขาจะกินเองหรือเปล่า เอาวางกับถุงก็ได้เอาถุงวางแล้วก็ให้วางแต่ไว้บนไม้เขาจะกินเองเขา เออโอ้โหสองไม้ใหญ่ๆเลย อ้วนเลย คอเคลียร์นานแล้ว กินไปกินไป เฮ้ยหมาใหญ่มาแล้วเร็วๆรีบกินเร็ว <laughs> งับใหญ่เลย มาดูความขี้อ้อนของเขานะครับโอ้โหยอมรับเลย <laughs> แมวนี่ขี้อ้อนจริง ท้องใหญ่ๆนี่ไม่รู้ท้องหรือว่าอ้วน แตงโมนั่งหลบมุมอยู่นะมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่รู้แมวมีเจ้าของหรือว่าแมววัดนะครับ น่ารักอ่ะ กินอิ่มแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่ยอมไป ตับใหญ่ๆสองไม้เลยเขา นี่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับสนิทกันเลย <laughs> อ้วนอูปูน่ารักมากเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวหาอะไรมาให้กิน